แถวนครปฐมมีร้านอาหารอีสานแซ่บๆที่มีบรรยากาศจึ้งๆแบบนี้ด้วยหรอ ช่วงนี้น้องแถวอยากกินของแซ่บวันนี้ก็เลยว้ามาร้านผัวสั่งเมียตำแค่ชื่อก็เลิศละ ความเก๋ของร้านอยู่ที่การตกแต่งสไตล์ loft นิดๆตรงกลางจะมีสระน้ำสีเขียวมรกตแต่อย่าเผลอกระโดดลงเล่นนะ ภายในร้านมีที่นั่งให้เลือกหลากหลายโซน ทั้งโซนข้างในห้องแอร์หรือจะเป็นโซนนอกร้านก็มี แถมเป็นร้านที่ pet friendly ต่างหากเมนูของร้านก็มีให้เลือกหลากหลายเลย ทั้งเมนูตำทั้งหลายตำลาวหอยแครงตำข้าวโพดกุ้งไข่เค็มตำไหลบัวไทย รสชาตินัวมาก เครื่องก็คือสดให้เลยแบบไม่มีกั๊กหลีกหน่อย น้องปลากระพงนึ่งมะนาวมาแล้วจ้า เนื้อปลานุ่มๆ ราดด้วยซีฟู้ดรสเปรี้ยวจี๊ดถึงใจ ใครจะอดใจไหว มาเป็นเพื่อนกันเลยกับน้องช่อนลุยสวน เนื้อคือแน่นกรอบสะใจน้องแถวมาก ไปต่อกับหอยเชลล์ย่างและหอยทรงเครื่อง ตอนมาเสิร์ฟคือตกใจเลย จานใหญ่มาก เรื่องความสดต้องให้เลย เพราะหอยไม่มีคาว ยิ่งกินก็ยิ่งอร่อย เป็นหมึกผัดไข่เค็มที่น่ากินมาก หมึกเหนียวนุ่ม นัวไข่แดง ส่วนใครสายซีฟู้ดต้องเมนูนี้ ต้มยำทะเลหม้อไฟ ขนมาทั้งทะเลแล้วบ้าง ให้เยอะเกิน ขอซดหมดหม้อเลยได้ปะ นอกจากนั้นยังมียำวุ้นเส้น รสชาติคือแซ่บจี๊ดไม่แพ้ส้มตำ ใครชอบกินซอยจุแบบน้องแถวบ้าง ร้านนี้ถือว่าทำถึงสุดไม่คาว สดสะอาด น้ำจิ้มก็นัว เอ้ยจิร้องไห้ ปิดดินเนอร์อย่างสวยงามด้วยออเดิร์ฟห้าสหาย ของทอดทั้งหลายคือดีต่อใจ น้องแถวว่าร้านนี้เหมาะพาครอบครัวมานั่งชิลๆได้เลยนะ โซนถ่ายรูปก็มีเยอะด้วย งั้นขอแจกพิกัดเลยละกัน ร้านเขามีหลายสาขาด้วยนะ สาขาที่น้องแถวไปคือสาขาคลองโยง ศาลายา เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มมาแซ่บๆกันนะเด้อ